ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ขุดสู่คนครับผมมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ราคางัวครับพี่น้องอยู่ สี่แยกตลาดส้มป่อยครับพี่น้องเป็นตลาดนัดงัวเนาะมื้อนี้ ผมเองบ่าวเชียงคานเลยมาเลาะเบิ่งราคาครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับแต่ละตัว ราคาแพงปานใดเนาะ เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่างัวมื้อนี้ราคาสูงปานใดครับพี่น้อง หรือต่ำปานใดเนาะก็มาเบิ่งด้วยกันครับผม
ครับ ห้าหมื่นหกครับ
ราคาห้าหมื่นหก
ครับ พูดกับแม่ตัวนั้นงัวเนื้อ ตัวนั้นสี่หมื่นหก
ห้าหมื่นหกครับพี่น้องโอ้งามงาม
สมได้เดือนกว่าครับ มีใบมีหลอด
ทองมีทองเรียบร้อย
ไอ้
แม่นี่
ซีวายครับ
ผสมพันธุ์ซีวาย ราคาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้หกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสอง
แม่น งามเลย
ราคาหกหมื่นสองแต่มันก็ได้
อายุยี่สิบยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือน
แม่น
หกหมื่นสอง
สองตัวนี้ของเก่าขึ้นมา
แม่นค่ะแม่น
สองตัวนี้
แม่นค่ะ
ราคาสี่สิบแปดบ่ สองตัว
สามสิบเก้าราคาสามเก้า ราคาสามสิบเก้าครับ งามอยู่ ตัวบีหัวเลยล่ะ
รถเล่มาพี่นะ
ตัวเข้าสีแดงๆตัวนี้หรอหมื่นสี่ หมื่นสี่พัน หมื่นสี่พัน
บอกยกเว้นว่าแม่ขาวบดลูกสิออกมาแดง บ่มีด่าง ส่วนมากที่ผมเห็นนะครับ
อ๋อ แม่ลูกตัวนั้นมันเท่าไหร่ก็สามหมื่นเจ็ด
จ้า ห้องห้อง
ห้องสามหมื่นเจ็ด ลูกมันจักเดือนตัวน่ะ โอ้งัวงัวซื้อมาคือกันโอ้หาหกเดือนเนาะ ประมาณว่า ตัวนี้ก็ขายแมวไปแล้ว ราคาห้าหมื่นหก โอ้ซ้ำสร้างเลย สูงหลิวเลย
ห้องเท่าไหร่
ห้องสองหมื่นห้าพัน
ห้องสองหมื่นห้าพันแม่ลูก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้า เอาบ่นี่ สองหมื่นห้าพันแล้ววะแม่ลูกนี่ นี่ลูกมันก็งามอยู่นี่ ลง ได้ลูกจักเทื่อแล้วนี่ได้ลูกจักโต
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัว ตัวเดียวตัวนี้นี่บ่
บ่ต้องมาเบิ่ง
เนาะ เออ
นี่ดีครับเป็นตะเหลี่ยง ไปไป ให้เขาเฮ็ดเขาให้แหน่มันจังบ่อยนะ
อืมสาม
งัวกำลังเฮ็ดเขาได้พอดี
บ่
ห้าร้อยเองให้เขา
อืม เขาเขาเอ่ยสามแปด
ครับสามสิบแปด
อืม
ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดง ราคาสามแปด โครงสร้างได้ดีอยู่
พอดี
งามอืม
งัวมันค้างของเนาะสักเดียวนี่เนาะ
อืมแน่อยู่เดือนนี้มันขังของเนาะ
ที่ว่าจังไดมันค้างของ แล้วฮอกับแม่ก็บ่ได้ให้กินนมแล้วจังซี่นะ
อืม อืม
ว่าหันเรามันอ้วนตัวปูอยู่แล้วว่าหันเราว่า วันนี้ก็มาอันนี้นมแน่บัดนี้
ขาหยังมันก็ได้กันอยู่
ได้หมดครับ ของรับประกันท้อง มาเบิ่งโลด บ่ได้มีตำหนิมั่งเอา
นะไปเลี้ยงนะนี่
มั่งโลด โอ้ยเป็นตาเลี้ยงงัวแม่นี่มั่งหนังมันฟูๆนี่ งัวเป็นตาเลี้ยง ว่าหันมันซื้อบ่ได้ราคานี่มัน ถีบโตลงมาแน่ก็สิว่าจั่งใด
อืม
ยอม
สามหาวะติ
ว่าหันมันซื้อบ่ได้ครับ
เนี่ยแต่ว่ามัน
มันได้เท่าไหร่
บ่บ่ได้บ่ได้
ฮะได้
สามสิบสามสามสิบเก้านะ
สามสิบเก้าโอ้ โอ้งามแฮงงามแฮง ราคาสามเก้า
ตัวแม่นี่ถ้าเป็นตัวแม่นี่แพงคักเลย
เนี่ยตัวนั้นก็สามแปดตัวแม่บางหนึ่งอะ แต่ว่า ตัวสามเก้า
ถิ่มไว้ก็ฝูงนี่เนาะ
โอ้โหสายพันธุ์เนาะ
เอาไปเอาไปถิ่มไว้ก็ฝูงเนาะ
โอ้คุ้มฝูง
ราคาสามเก้า โอ้งามแฮะ
ใส่หมูเมามาใช่
ราคางัวเนาะสามเก้า เป็นงัวเถอะครับ ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานครับพามาเบิ่งงัวอยู่สี่แยกส้มป่อยครับพี่น้อง เป็นตลาดนัด งัวเนาะ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งตลาดงัวเนาะแล้วเบิ่งราคางัวครับพี่น้อง ได้พาเลาะเบิ่งทั่วตลาดแล้วครับพี่น้องผมเองบ่าวเชียงคานก็ บ่มีหยังครับพี่น้องมีแต่คำว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งบ่าวเชียงคานครับผม ก็สวัสดีครับทุกท่าน